ในการรวมพลังก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ดีแล้วก็ ให้ชาวโลกได้ มีความ ปฏิบัติตามหลัก ธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ก็คือพระองค์นั้นได้ บอกให้หลักการวิธีการแล้วก็ อุดมการณ์หลักการก็มีสามวิธีการก็มีหกอุดมการณ์ก็มีสี่ เมื่อเราได้ ปฏิบัติตามหลักการวิธีการอุดมการณ์ของศาสนาแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ มีก็เรียกว่า มีความสุขใน ในโลกนี้แล้วก็มีความสุขใน โลกหน้าแล้วก็มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ ให้เราได้ รู้ได้เข้าใจ ว่า อินเดียเขาก็ เป็นแบบนี้แต่เขาก็อยู่กันได้จะ มีความสุขไม่มีการ เบียดเบียนหรือว่ามีการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เขาไม่ทานเนื้อไม่ทานเนื้อ สิ่งที่ เราได้ เด็กนักเรียน เข้ามา เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยความเป็นระเบียบก็ไม่ค่อย จะมีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในประเทศ ก็เป็นผู้ที่มี เรียกว่า ใจมี หลายๆส่วนที่เราจะได้ ได้เข้าใจ ดังนั้นพุทธศาสนานั้นก็ถือว่าเป็นศาสนาที่ ฝึกตนให้เป็นคนดีฝึกตนให้เป็นผู้ที่ ได้ <coughs> ไม่ได้เป็นภาระของสังคมไม่ได้เป็นภาระของผู้อื่นให้ เป็นผู้ที่มีความ ช่วยเหลือตัวเองนะครับ เรื่องของ อัตตาหิตโนนาโถโกหินาโถปโรสยาอัตตานิญาณังทุปติดุลพลัง ตนแลเป็นที่พึ่งของตนใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้บุคคลมีตน ฝึกฝนดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งอันบุคคลได้โดยยากดังนั้นการฝึกตนนั้นจึงเป็น ผล ดีผลที่ ให้เรานั้นพึ่งตัวเองได้แล้วก็สามารถที่จะ มี เรียกว่าคนอื่นพึ่งเราได้สามารถที่จะช่วย แม้แต่ในโลกปัจจุบันในโลกปัจจุบันก็ ทำให้เราได้ อยู่ กันได้นั่นก็เป็นส่วน สำคัญที่มีความ ได้รับ เป็นส่วน ให้เราได้ รีบเร่งรีบเร่งปฏิบัติ รีบเร่งปฏิบัติให้มัน ผู้ที่ไม่ได้ เกิดมาสูญเปล่าไม่เกิดมาเป็นผู้ที่ ได้ เขาเรียกว่า มีความ สมบูรณ์ สมบูรณ์ในชีวิตปัจจุบันแล้วก็ชีวิต หลังความตายแล้วก็ชีวิตที่ หลุดพ้นหลุดพ้น ที่ มีก็เรียกว่าพึ่งตัวเองได้พึ่งคนอื่นก็พึ่งตัวเองเราได้ นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ มี เราไป ที่มา แต่ละขบวนก็จะมีความ มุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะมาแล้วก็ได้ สร้าง อันยิ่งใหญ่ เป็น ส่วนสำคัญที่ได้ ใส่ชุด บริสุทธิ์บริสุทธิ์กายบริ บริสุทธิ์ใจ เพื่อ น้อมบูชา บูชา ก็ให้ มี ส่วน ที่จะ มีพลัง สร้างบารมีสร้างบารมีแต่ละ แต่ละส่วนก็จะ ได้สร้าง ปีละครั้งก็ยังดีรวมพลังก็ถือว่า เป็นส่วนสำคัญที่ มี นั่นก็ เป็นสิ่งที่ดี